สวัสดีครับ มาโม Channel นะครับ วันนี้พาเพื่อนๆมาเล่นเกม Elden Ring นะครับเพื่อนๆ ซึ่งผมพาเพื่อนๆมายังจุดตรงนี้นะครับในแผนที่ เนี่ยครับ มันจะเป็นที่ราบสูงอันตัสนะครับ เนี่ยครับ อยู่ใกล้ๆกับเนี่ยครับ อุโมงค์อันตัสเดิม แล้วก็ถ้ำปราดนะครับเพื่อนๆ ซากาเคฟ เนี่ยครับผมอยู่ตรงนี้ ซึ่งจริงๆก็มีเจ้าตัวนี้นะครับ ที่คอยชี้อยู่ว่าให้เราไปทางไหนบ้าง เนี่ยครับรูปปั้นนี้เราต้องไปกดเพื่อที่จะให้แสงส่องนะครับ แสงมันจะส่องไปในจุดที่เราควรจะต้องเข้าไปนะครับเพื่อนๆ มันจะมีประตูเหมือนเราต้องไปไปเคลียร์มันให้ได้นะครับ เนี่ยครับ โอเค และตรงนี้จะเป็นจุดอิมนะครับ ที่ใส่กุญแจดาบหินนะครับ ไม่ใช่ดาบหินเวทนะครับ เป็นดาบหินธรรมดานะครับเพื่อนๆ ก็ใส่เข้าไปได้เลย เพื่อนๆต้องมีกุญแจดาบหินด้วยนะครับ ถ้าไม่มีก็คือเข้าไม่ได้นะครับ แล้วประตูตรงนี้จะเปิดออก ส่วนใหญ่จะมีสมบัติให้เก็บนะครับเพื่อนๆ อุ๊ย อะไรอะ อ๋อ ผมก็นึกว่าอะไร พวกนี้ตายแล้วเกิดใหม่นะครับเพื่อนๆ เวลามันล้มเนี่ยเราต้องฟาดให้ได้นะครับ เนี่ยครับ ล้มนี้ยังไงก็ต้องฟาดซ้ำลงไปนะครับเพื่อนๆ ไม่งั้นมันเกิดใหม่ เนี่ยครับ ไม่ไม่มีอะไรเลยอะแปลกนะครับ อ๋อ ตรงนี้มีประตู เนี่ยครับ เป็นหีบสมบัติอยู่ข้างใน เครื่องรางตรามังกรไข่มุกนะครับ โอเค ส่วนใหญ่จะเป็นของแรนะครับ ของที่ค่อนข้างจะหายากนิดนึง ยิ่งถ้าหากตัวเฝ้าประตูที่ว่าเป็นหีบสมบัติเนี่ย มันเก่ง ถ้าเป็นตัวเก่งๆนะครับ จะยิ่งเป็นของที่ล้ำค่านะครับ ยิ่งแรมากๆ ยิ่งหายากมากๆเลยนะครับ ในหีบสมบัติ เดี๋ยวผมขึ้นมาข้างบนตรงนี้นะครับ ให้เพื่อนๆดู จุดที่ต้องเข้าไปเคลียร์นะครับ เพื่อนๆ เนี่ยครับ ตรงนี้ ประตูตรงนี้นะครับ เนี่ยครับ ในแผนที่ก็คือตรงนี้ อยู่ในที่ อ่า อันตัส ที่ราบสูงอันตัสนะครับ เข้าไปเลยนะครับ เนี่ยครับ มันเป็นจุดที่เราต้องไปเคลียร์ สุสานใต้ดินวินดัมนะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆ แต่ผมขอที่จุดพรก่อนนะครับ เนี่ยครับ มันจะมีจุดพรเพิ่มเข้ามาให้เราอยู่ตรงนี้นะครับ สุสานใต้ดินวินดัมนะครับ โอเค ถ้านั่งพักก็ทุกอย่างก็จะรีสปอนมาเหมือนเดิมนะครับ ลงไปเลยนะครับเพื่อนๆ ให้เพื่อนระวังให้ดีนะครับ ลงมาข้างล่างนี้ส่วนใหญ่จะเจอ ก็มันจะมีบอสให้ด้วยนะครับ น่าจะเป็นประตูทางนี้แหละที่เข้าไป แต่ว่าเรายังเปิดไม่ได้นะครับ เนี่ยครับ มันถูกล็อกอยู่ ส่วนใหญ่จะเป็นคันโยกนะครับ อุ๊ย โห อืม มียิงมาตัดกำลังด้วยแฮะ โอเค เดี๋ยวมาดูว่าเจอข้างล่างอะไรบ้างนะครับ ศัตรูเป็นแบบไหน อ๋อ นี่มันใบมีด พวกยิ้ม พวกนี้ต้องหลบให้ดีนะครับ นี่มีติดพิษด้วย โอ้โห เหมือนเป็นเลือดออกนะครับ ร้ายร้าย อันนี้ดอกระฆังแก้วสุสานเก็บนะครับเพื่อนๆ เอาไว้อัปเกรดพวกธุลีนะครับ ธุลีของเราให้เก่งขึ้น ไหนๆๆดูมันแอบอยู่ข้างบนที่ฝาผนัง ว่าแล้วต้องแอบอยู่ตรงนี้ตัวหนึ่ง เรียบร้อย มันร้าย อันนี้ระฆังแก้วสุสานระดับห้านะครับ เลเวลห้า เจ้าตัวนี้อีกละ อืม พวกทากพวกนี้ มันน่ารำคาญนะครับ ก็ใช้ท่าพิเศษซะเลย เอาไปกินไป ไปกินซะ บอกแล้วอย่าให้ใช้ท่าพิเศษ ไป ไปกิน พวกนี้มันดูด มันดูดพลังเลยนะครับ เพื่อนๆให้ระวังไว้ เนี่ยครับ โอ้โห นี่ขนาดอยู่ระยะไกลผมนึกว่าไม่ถึงนะ ไหนได้ถึงนะครับ เข้ามาที่เพื่อน อุ้ย มีทหารยืนเฝ้าอยู่นะครับ เอาสิ เอาสิเพื่อน เอาสิ อย่าประมาทนะครับเพื่อนๆ ผมบอกไว้ อย่าประมาทนะครับ เพราะว่าพวกนี้ค่อนข้างจะอึดนะครับ วินดัมนี้เหมือนโหดเหมือนกันนะครับ เจอศัตรูนี้ส่วนใหญ่จะค่อนข้าง เก่งนะครับ เจ้าอีกละ อันนี้ใช้กุญแจดาบหินนะครับเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆมีก็เสียบใช้ได้เลย เนี่ยครับ ถ้ามีนะครับ โอ้โห เจอแมงป่องสายฟ้านะครับเพื่อนๆ เป็นไอเทมที่หายากนะครับ แมงป่องสายฟ้า โอเคนะครับ ก็ แมงป่องสายฟ้านี้อย่างที่บอกนะครับ หายากแล้วก็ใช้งานได้ดีนะครับเพื่อนๆ โอเคนะครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตามรับชม MaMo Channel นะครับ ยังไงเพื่อนๆก็มาลองตามหาแมงป่องสายฟ้าอย่างที่ผมทำให้ดูนะครับ ก็จะเจอนะครับ มันอยู่ในแมปนี้นะครับ สุสานใต้ดินวินดัมนะครับเพื่อนๆ เนี่ยครับ ตรงนี้เลย เข้ามาข้างในนะครับ ก็จะต้องใช้กุญแจดาบหินนะครับเพื่อนๆ ต้องใช้กุญแจดาบหินนะครับ ในการเปิดเข้ามาแล้วจะเจอตรงนี้นะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตามรับชม MaMo Channel อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับเพื่อนๆ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ